สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะเลขธูปนะคะ เลขธูปโอ้ยแอดตื่นมาจุดธูปให้ เอฟ ซี โอ้เจ็บหลังเถอะเนาะ เพิ่งจะตื่นนะคะ ทุกคนโอ้ยกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ นอนเสียบนอนนัวโอ้ยฝันคักจ้ะ จังใดจังฝันแนวนี้ฝันเนาะ เอาท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ มารับชมกันนะคะ งวดที่ผ่านมาเจ้าที่ให้ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า นะคะหวยออกเก้าสามสี่ อ้าวใครสายรูดได้เด้งเลยเจ้าที่ช่วงนี้ตัวเด่นเด้งดีดีดีเนาะเอาลูกเอามาขอสู่ขอลาภเนาะ ขอสามตัวตรงนะคะ ทุกคนนะคะ อันมอบสู่มอบลาภให้ลูกนี่เด้อจ้ะเพิ่นมาเพิงใบบุญเนาะขอให้ เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะหมานเฮงปังกันทุกท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มั่งมีสีสุขนะคะ ทุกคนนะคะ มีเงินในบัญชีนะคะหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ ทุกคนนะคะ มามีโชคมาหมานมาเฮงมาปังร่วมกันดูเอาเป็นแนวทางเด้อค่ะ เราขอโชคขอลาภเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ให้เจ้าที่เจ้าทางเมตตาเราหน่อยเนาะทุกคนเนาะมาดูกันนะคะ ตัวแรกโอ้ แปดมาก่อนพวกเลยค่ะแปดนะคะ ทุกคน โอ้เลขคือสูงเถอะเนาะจ้ะ แปดนะคะ จะมาตัวไหนนะคะ ตัวที่สองนะคะหวยหวยคือว่ามันเลขวันพระเถอะ แปดมาก่อนพวกเลยนะคะ ทุกคนแปดแปดยังเนาะ โอ้ยแอบแอบพี่ห่วง ลืมตาเด้อ เดี๋ยวเอสก็ ไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ทยอยปล่อยแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนทยอยปล่อยแนวทางให้เรื่อยๆเด้อ เอานี่อย่าลืมเอาไปอันอันยังก็ลาวสตาร์เลยทุกคนเจ้าที่ไปลาวสตาร์สามงวดติดเลยเลยค่ะ ไปลาวสตาร์นะพวกเอสก็กันไว้คนละบาทสองบาทนะคะ พอได้กรีดนะคะพอได้มีอันแห้งกรีดเนาะ เอาลองดูเด้อเจ้าที่ก่อนที่จะไปลาวพัฒนานะคะ เจ้าที่ก็ไปลาวสตาร์นะคะโอ้ขอให้ไปอีกสักงวดหน่อยเนาะ เอาลองดูเด้อใครชอบนะคะ เออเลขยังเนาะนี่ เอสคือเบิ่งบ่ออกอะ เอาแปดมาแล้วนะคะ ตัวแรกนี่ชัดเจนเลยเป็นแปดนะคะโอ้เจ้าที่ว่าแปดมาแล้วอ่ะ แปดยังเนาะทุกคน แสดงว่าวันนี้หวยมีเปียดบ่ งวดก่อนนี่เจ้าที่ให้เก้าเอ้ยสองสามเก้านะคะโอ้ยเพิ่นคือ เพิ่นสู้บ่ไหวค่ะ สู้เจ้าที่ทั้งลาวบ่ไหวค่ะค่ะ สามจะมีไหมคะโอ้ยมันเป็นตะคืออยู่บ่ค่ะสาม สามนะคะเป็นตะคืออยู่บ่ค่ะเม็ดเดียวเราเนี่ย มันสิแม่นบ่เอาแปดกับสามนี่ไงตัวเดียวกันโอ้ศูนย์ค่ะค่ะตัวที่สองนะคะ เอ้าศูนย์นี่ ของเจ้าแม่ได้เด่นเจ้าแม่ ห้อยเด่นบนแอดเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลยค่ะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์เด่นบนแอดนะคะโอ้มาแปดกับศูนย์แล้วทุกคน เด่นเด่นเจ้าที่นี่แม่นสุดนะคะ ก็ยังว่าอ่าอะไรที่ว่าแน่ยังแพ้เด่นเจ้าที่นะคะเจ้าที่หูจักหลักร้อยเด้องวดก่อนนี่เจ้าที่ก็ไปไอ้นี่ได้ค่ะ หลักร้อยก็เข้าเก้าเด้งวดก่อนงวดก่อนหน้านั้นก็เข้าหกแม่นบ่ เอาเจ้าที่หูจักหลักร้อยเลยเด้จะอยู่ยากแล้ว เจ้าที่เดินหลักร้อยมาสองสามงวดแล้วเด้อจ้ะ งวดก่อนนี่ก็สองเก้าสามเนาะ หวยออกแล้วก็แม่นค่ะแอดก็ <laughs> หวยออกแล้วก็แปลได้หมดนั่นแหละค่ะตอนหวยยังไม่ออกก็ยิ่งยิ่งมีแต่ตัวสวยๆนะคะนี่ทุกคนนี่แอดฝันนะคะฝันว่าฝันว่าแฟนอู้ยไห้ว่าสั่นแอดเนาะฝันว่าแฟนมีกิ๊กว่าสั่น <laughs> เอฟซีว่าไห้ ไห้ไห้ไห้ตื่นขึ้นมานี่ตาปูดตาบวมอยู่นี่ค่ะมื่นก็บ่ขึ้น ฝันว่าแฟนมีกิ๊กค่ะทุกคนแอดฝันแปลว่าหยังเนาะค่ะ ฝันว่าแฟนมีกิ๊กนะคะทุกคนโอ้ แอดไห้ว่าสั่น เนี่ยค่ะตายังบวมอยู่เลยนะคะทุกคนโอ้ไห้จริงไห้จังจะไห้ในความฝันหรือไห้อันนี้เนาะ ไห้ แปดศูนย์นะคะทุกคนแปดศูนย์ ไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหม <laughs> น่าจะคิดเยอะนะคะอ่านนิยายเยอะค่ะอ่านนิยายเยอะเนาะ อ่านนิยายเยอะเลยเก็บไปฝันค่ะ ไม่ไม่ฝันเกี่ยวกับตัวเลขก็ฝันเกี่ยวแต่ก็เกี่ยวกับเรื่องนิยายนี่แหละค่ะ เอาอ่านหลายดิค่ะ เออคือหัวแหลมๆเนาะแม่นนะ แปดศูนย์นะคะแปดศูนย์สามศูนย์นะคะทุกคน เอาแปดกับสามตัวเดียวกันโบราณเพิ่นว่าเนาะ เอ้ยข่อยคือง่วงแท้ จะไปนอนต่ออยู่ จุดธูปเสร็จขออนุญาตไปนอนต่อนะคะ ตื่นมาทำแนวทางให้ เอฟ ซี ต่อ เอานี่นะคะ หมานเฮงปังกันทุกคน โอ้ แปดศูนย์เนาะ แปดศูนย์อย่างเนาะนะคะ เป็นตะคืออยู่บ่สาม หวยเด่นเจ้าที่นี่มาสองตัวเลยในช่วงนี้นะคะ งวดนี้จะเป็นตัวไหนแสดงว่าเจ้าที่ว่ามีแปดมีศูนย์บ่คะ โอ้ เลขคือสูงเลยค่ะ โอ้ ตัวสุดท้ายเอียงเนาะวัน อ่ะ มาลุ้นมาลุ้นนะคะ ทุกคน แปดศูนย์นะคะ โอ้ เลขสูงอยู่ด้วย แปดศูนย์ เบิ่นหามบ่เนาะค่ะ ไม่น่าจะเบิ่นหรอกแอดว่านะคะ เดาเอาค่ะ โอ้ย ฝันว่าแฟนมีกิ๊กเลยจังใด ให้ว่าสันแอดศูนย์หลายค่ะ ในฝันนะคะ ให้เฮ็ดซุ่มซื่อซุ่มซื่ออยู่ แปดศูนย์หยังเนาะ โอ้ย ลูกขอสามตัวตรงนี้เด้อ จะให้ เอฟ ซี เพิ่นเนาะ แปดศูนย์อะหยังเนาะจ้ะ ทุกคนว่าเลขหยังค่ะ เอาผู้ใดทายถูกแตกสี่ตัวตรงค่ะ ฟ้าสามตัวตรงยังยากอยู่ติ เอาแปดแปดศูนย์ในตารางเขามีพอดีเด้อ แตกสามตัวนี่เนาะทุกงวดเนาะค่ะเนาะ โอ้ สามตัวตรงก็แตกยากค่ะจ้ะ โอ้ จักเลขหยังเนาะค่ะ ไม่น่าใช่สามแล้วบ่ เลขหยังเนาะ อืม คือบ่เห็นเนาะค่ะ คือเป็นจางๆแท้ แปดศูนย์สามศูนย์นะคะ แปดศูนย์สามศูนย์ เอาแปลงเรียบร้อยเลย เอาที่จริงมันต้องเห็นแล้วไม่ใช่บ่ทุกคนมันตัวเอียงอะ ทุกคนเห็นเลขไหมคะ แอดเนี่ยบ่เห็นเลขค่ะ เอาเลขออกมาแล้วด้วยกัน ว่าอย่าบอกได้แปดศูนย์ศูนย์ แจ็คละค่ะ รอให้มันอันสุดท้ายก่อนนะคะ แอดมองไม่เห็น โอ้ย วันนี้ใครจะเป็นเศรษฐีเนาะ อืมเลขอะไรคะทุกคนไม่เห็นค่ะ อ้วน แปดอีหยังค่ะทุกคนเนี่ยก็บ่เห็นตัวสุดท้ายเห็นอยู่ โอ้เห็นแล้ว แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งค่ะทุกคนตายบ่บ่มีสามจักตัวบาด เอาหวยก็เป็นแนวนี้ค่ะทุกคน เอาลองดูเด้อค่ะแปดศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งบ่ป้าเลขคือแปลงได้หลายแท้แปดกับสามนะคะหนึ่งกับเจ็ดนะคะแปดศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดบ่ค่ะทุกคน ปาด ปาดแปดศูนย์หนึ่งค่ะงามแท้ค่ะ โอ้แปดศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนนะคะเลขหนึ่งเนาะชัดเจนนะคะชัดเจนนะคะโอ้ที่แรกแอนนึกว่าเป็นศูนย์นะคะ เอาแปดศูนย์หนึ่งนะคะออกมาแล้วนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังไปด้วยกันนะคะแสดงว่าตอนเย็นมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งหนึ่งมาอีกเดียววะ ไอ้พวกนี้ยังสวยกว่าสามแอดอีกเนี่ย ศูนย์หนาหลุนเนาะเอ้ามีสี่ห้าตัวแบ่งกันค่ะคนคนละตัวสองตัวทุกคนอ่านี่สามตัวตรงนะคะ แปดศูนย์หนึ่งนะคะชัดเจนเนาะหนึ่งเนาะทุกคนเอาแปดศูนย์หนึ่งเอาเอาไปลาวสตาร์ก่อนนะคะอย่างแรกนะคะลูกขอโศกขอลาภขอให้ เอฟ ซี รวยๆเด้อจะสาธุนะคะขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำแน่เนาะสาธุรวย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 ทุกท่านรวยนะคะสวัสดีค่ะโชคดีจ้า